มาจังหวัดพิจิตรไม่ใช่เรื่องนิดๆเรามาอยู่พญาชาละวันที่ใหญ่ที่สุดเป็นสัญลักษณ์บึงน้ำที่เราบิ๊กคลินนิ่งจนเดี๋ยวนี้เขียวขจีและก็มีหาดทรายเหมาะสำหรับที่จะมาเที่ยวมาชมสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเราทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชน
ในนามตัวแทนของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะครับ สำหรับพิจิตรมี 12 อำเภอนะครับ 2 อำเภอสจนะครับทั้งหมด 30 เขต 30 คนด้วยกันนะครับ
ก็ยินดี ต้อนรับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทาง นายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัด ขอ ได้อุตส่าห์มาเยี่ยมแล้วก็มีท่านแม่บ้านด้วยนะ สิ่งไหน ที่เป็นประโยชน์ให้กับ ทางชาวบ้านแล้วก็สมาคมก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรก็พร้อมนะครับที่จะสนับสนุนสมาคมด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ
ในนามสมาคมนะครับพวกเราก็ มีแนวคิดแนวนโยบายนะ อยากจะตอบสนองความต้องการ ของสมาชิกก็คือจังหวัดต่างๆนะครับที่อุดหนุนงบประมาณให้สมาคมทุกปีทุกปีเนี่ย เราจะทำอย่างไร ให้สมาชิกของเรา ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับก็เรื่องแรกก็ส่วนมากจะเป็นเรื่องกฎหมายที่พวกเราติดขัดในการทำงานกันเนี่ยนะครับก็พยายามจะ ผลักดันนะครับ
มันเดือดร้อน ของมันล้น รัฐบาลต้องดูแลหน่อย มันเยอะมากมายขนาดไหนกัน
ก็โดยรวมๆรวม
มะม่วงเรา
ค่ะทั้งหมดใช่ไหมคะเขตติดต่อ3จังหวัดเนี่ยค่ะประมาณสัก100,000
ค่ะ
ตันเนี่ยค่ะ
แสนตัน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้จีนส่งไม่ได้ญี่ปุ่นเกาหลีส่งไม่ได้น้ำดอกไม้สีทองจึงต้องช่วยกันที่จะไม่ต้องไปทิ้งไม่ต้องไปทำให้อยู่กลางถนนทำไงให้76จังหวัดเนี่ยกระจายให้พิจิตรให้ได้
คือท่านลองอาจจะเป็นต้นแบบเลยก็ได้ว่าเฮ้ย ทำหนังสือถึงสมาคมสมาคมจะรับผิดชอบว่าเอาเราจะจ่ายว่าให้ ช่วยกันซื้อจังหวัดละเท่าไหร่เท่าไหร่กี่กิโลอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยแก้ปัญหาเหมือนเป็นต้นแบบเลยก็ได้อะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเราจะช่วยกันแก้ปัญหาของเกษตรกรเรา
นี่ เนี่ย
นะครับ
นี่แค่ส่วนเดียวท่านนายก
ครับผมครับ
วันนี้ท่านผู้กำกับบอกว่าท่านนายกของเราเนี่ยพิจิตรเนี่ยบอกว่าพิจิตรเราพร้อมแต่มะม่วงเราพร้อมกว่าเพราะฉะนั้นต่างประเทศวันนี้โควิดไปไม่ได้แต่76วันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยท่านนายกบุญชูจันทร์สุวรรณบอกว่าจะช่วยกันจะทำหนังสือยังไงทำให้ผลผลิตที่มันค้างไม่ต้องทิ้งเป็นแสนตันเนี่ย ไปกระจายอยู่แล้วได้กินผลไม้ที่อร่อย ไม่มีสารพิษ เรามีแต่สาร
ได้ของดีราคาถูกด้วย
ผู้ชมวันนี้เราจะได้เห็นว่าสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัด เด่นชัดคือการบริหารจัดการแล้วแก้ไขสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อจังหวัดเนี่ยไปเด่นชัดเลยแต่ละจังหวัดช่วยกัน
ครับผม
มวลสมาชิกต้องช่วยกัน
จังหวัดละคันรถ10 ล้อก็ไม่เหลือแล้วเนาะ
หลายท่านวันนี้เรามาเพราะว่าเราต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนมีความสุขเพราะฉะนั้นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อนเย้
มาพิจิตรต้องส้มโอท่าคอย
พิจิตรพร้อม
ถ้าสมาชิกของเราเดือดร้อนเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดส่วนสำเร็จไม่สำเร็จก็ว่ากันอีกเรื่อง
นะ อีกเรื่องหนึ่งอันนี้
ครับผมแต่ต้องทำใจต้องมาก่อน
ใจมาก่อนเลยใจมาก่อน ใจ
ต้องขอบคุณทางท่านนายกสมาคม อบจ.แห่งประเทศไทยด้วยนะครับที่จะมาช่วยจังหวัดพิจิตรของเรา
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็
เพราะว่าเดียวโอเค
โอเค ทำถูกต้องไหมแล้วการพัฒนาของอบจ.พิจิตรเนี่ยทำตลอดเพื่อให้เห็นเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ใช่เข้ามาเพื่อที่จะมาหาผลประโยชน์แต่มาเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน
นะฮะต้องทำงานอยู่ แล้วก็ต้องดูว่า เรียบร้อยไหมถูกต้องไปตามรูปแบบไหมสภาอนุมัติมาของเราตรวจสอบหมดครับ
สต็อกตรงนี้ก็ต้องเอาไปทำเพื่อให้ถนนมันแข็งแรง
ครับ ครับก็ต้องมาตรวจดูคุณภาพกลัวที่สุดก็คือของไม่มีคุณภาพลงไปพื้นที่แล้วมันจะไม่ดีวัสดุต้องดีด้วยสภาอนุมัติมาแล้วเป็นภาษีของชาวบ้านเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดนะครับ
ที่สำคัญก็คือประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักอยู่แล้ว
ท่านผู้ว่า เดียวโอเคมาเปิดแล้วก็จัดการที่จะให้สั่งการให้ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันบูรณาการพัฒนาต่อยอดเพื่อให้ที่นี่กลับมาดินดำน้ำดีและที่สำคัญเป็นที่เช็คอินสำหรับนักท่องเที่ยวต่อไป
ของดีเมืองพิจิตรอยู่ในคำขวัญก็คือหนึ่งคือบึงสีไฟนอกจากหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนอกจากหลวงพ่อเงินนอกจาก ส้มโอท่าข่อยหรือมะยงชิด หรือมะม่วงน้ำดอกไม้ก็แล้วแต่แต่บึงสีไฟถือว่าเป็นธรรมชาติสร้างให้มาเป็นบึงใหญ่อันดับ3ของประเทศนะ
ดินดำน้ำดีผู้ว่าเดียวโอเค โอเคไหมคะโอเคนะคะ โอเคค่ะสวยงามสวยงามผู้ว่าเดียวโอเคนะคะ
เดิมเนี่ยมันแห้งแล้ง เห็น หญ้าเลยหญ้าขึ้น แต่เมื่อมีการ Big Cleaning แล้วก็มีการ พัฒนาเรา
แล้วก็เติมน้ำ
เติมมีการเติมน้ำขึ้นมา
อันนี้ ไม่ทราบว่า น้ำที่เราได้ภาคส่วนไหนที่เข้ามาช่วยสนับสนุนน้ำ
น้ำเราได้จากทางชลประทาน
ชลประทานมาช่วย
ครับแล้วก็ทางแม่น้ำน่านด้วยก็มี
แต่ อ๋อเราสูบเข้ามาช่วย
ครับ
ชื่นชม ในสิ่งที่ทำเพื่อท้องถิ่นของเรา
เชิญมาเที่ยวพิจิตรมาเที่ยวบึงสีไฟมา เยี่ยมชมชาละวัน เม็ดบัวที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยต้องที่บึงสีไฟเพราะว่าเดี๋ยวโอเค
ขอเชิญชวนมาเที่ยวบึงสีไฟกันเยอะๆครับเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเก่า ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็ มาแล้วจะติดใจ
พื้นที่เฉพาะแปลงนี้ที่เป็นของคุณประดิษฐ์พัฒนสิทธิ์นี่ประมาณ600กว่าไร่
โอ้ยว่า
ใช่
เพราะฉะนั้นจากโครงการเล็กโครงการใหญ่นี่
ก็จะที่นี่เป็นจุดเริ่มต้น
จ้ะ
ก็ท่านก็ประสงค์ที่จะอุทิศที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
จ้ะ
โดยรวมตั้งแต่เรื่องศิลปะเรื่อง อาชีพ
อาชีพ
ด้วย
แล้วที่การมีการส่งเสริมเรื่องอะไร
เรื่อง ใช่เพราะว่า
การกีฬา
ใช่ครับ
เรื่องราวการปลูกข้าวโดยให้เยาวชนเข้ามาทำ
ปลูกข้าวด้วย ใช่โดยที่อาศัยโครงสร้างภูมิประเทศ สถานที่ภูมิศาสตร์มันเป็นโครงสร้างของต้นฉำฉาขนาดใหญ่
มันเหมือนมัน
ซึ่งเป็นเหมือนอุโมงค์ต้นไม้เลยครับครับ
อุโมงค์ต้นไม้เนี่ย
ก็เลย
คุย ก็เลย
เป็นจุดเชื่อมโยงกับบึงสีไฟที่จะเป็นโครงการหลักขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรด้วย
จ้ะ
ก็เลยพยายามทำที่แปลงนี้ให้เป็นประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนจริงๆนะฮะไม่ว่า หลังจากที่ทุกคนรู้ว่าที่นี่จะเป็นแปลงสาธิตเชิงเกษตรที่ให้ทุกคนมาเรียนรู้ได้มาดูของจริง
จ้ะ
จะเริ่มตั้งแต่การผลิตปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์
โอ้แล้วนี่เราไม่ต้องใช้เคมีเลย
ทำที่นี่ จะไม่ใช้ครับที่นี่จะไม่ใช้เคมีเพื่อผ
จ้ะไม่ว่าจะปลูกข้าว
ลิตผักผลิตข้าวที่มันเป็นผักปลอดภัยเป็นผักพืชปลอดภัย
ค่ะ
ตั้งแต่มารับหน้าที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร เราต้องยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางครับ
นั่น
ไม่งั้น ไม่เกิดการพัฒนาแน่นอนครับก็เลย รวมกันแม้กระทั่งทางท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาล อบจ.นะครับถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันผมเชื่อว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงในจังหวัดพิจิตรในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับ
เราจะต้องร่วมพัฒนาเพราะเราเป็นคนพิจิตรพิจิตรจะต้องเป็นเมืองพัฒนานิวพิจิตร เพื่อจังหวัดพิจิตร
วันนี้ก็เราได้มานำข้าวของจังหวัดพิจิตรเรานะคะ
จ้ะ
ที่แบบว่าไม่เหมือนใครเนี่ยค่ะ ให้ลูกๆเราเนี่ยได้ร่วมกันอนุรักษ์แล้วก็ปลูกลงไปในแปลงที่เราจะเตรียมสาธิตไว้แล้วนำไปปลูกแจกจ่ายให้ชาวจังหวัดพิจิตรของเราทั่วเลยอะค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเนี่ยจะเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ยังบัตรใหม่แล้วพออันนี้ได้ผลิตผลเมล็ดพันธุ์ออกมาเขาจะไปปลูกอีก 5,000 ไร่
อ๋อจริงเหรอคะหนูคิดว่านิดเดียว
แล้ว นิดเดียวแค่นี้เห็นไหมหนูก็ยังกินนิดเดียวเลยจะปลูกแค่นี้พอที่ไหนล่ะ
หนูจะปลูกไว้ทานเองอย่างเดียวเลยนะ
เราจะเป็นพันเป็นร้อยในดวงใจก็ไม่สำคัญแต่เราจะเป็นหนึ่งเดียว To be number one
เป็นความภาคภูมิใจของคนวังกดฮะที่ได้อนุรักษ์ชุมชนตัวเองนะครับให้ยังคงอยู่แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดพิจิตรตามนโยบายท่านผู้ว่าการจังหวัดพิจิตรที่จะสนับสนุนให้จังหวัดพิจิตรเป็นเมืองท่องเที่ยวซึ่งย่านเก่าวังกดก็เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรแล้วครับพี่น้องประชาชนมีความสุขมากที่เราได้ปรับปรุงตกแต่งเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนย่านเก่าวังกดครับภูมิใจในบรรพบุรุษเราที่ ได้มีส่วนในการสร้างนี้ไว้เพื่อให้ลูกหลานได้อนุรักษ์ต่อไป
ขนมเทียนค่ะ
ขนมเทียน
โบราณ
โบราณเลยใครห่อ
หลานห่อ
พิจิตร
11 ถึง 13 มีนาคม อบจ.จัดหน้าโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมมีของดีจังหวัดพิจิตรเช่น
ไม่ว่าจะเป็นมะยงชิด
มะยงชิด
ลูกมะม่วง
มะม่วง ครับผลไม้ท้องถิ่น
แล้วก็ ท้องถิ่น
กินก่อนกินก่อน
น้ำลายไหล
อร่อยครับ ผลไม้เมืองพิจิตรอร่อยครับ ปลอดสารพิษครับ
อร่อย ของดีเมืองพิจิตรอร่อย ของกินมากมายของท้องถิ่นประจำเมืองพิจิตร มะยงชิดส้มโอท่าคอยดนตรีเพราะ เยี่ยม
มะยงชิดไข่ไก่ค่ะ กรอบแล้วก็หวานมากค่ะ
เจ๊เจ้าอีน้ำแข็งใส ย่านเก่าวังกดแล้วอร่อยมากขายไปตั้งแต่อายุ7 ขวบจนเดี๋ยวนี้อายุ70ก็ยังอร่อยอยู่
ก๊อบ
เดี๋ยวนี้ลูกพี่ ลูกพี่กินเลย พิจิตรแล้วไหลบัวของเราสดๆย่านเก่าวังกดแต่คนไม่เก่านะแค่70ยายหวี
เจหวีน้ำแข็งใสย่านเก่าวังกดจ้ะ
นี่ โฆษณาเองแล้วผู้ว่าเดี๋ยวจับอะไร
จับนมขาดนมไม่ได้
ขาดนมไม่ได้แล้วนายกบุญชูจับอะไร
ชอบมัน
ชอบมันชอบมัน
แล้วท่านนายกเทศมนตรีชอบอะไร
ชอบหวาน
ชอบหวานนายกข้างหลังนายกเจ้าถิ่นเป็นไง
ชอบทุกอย่างครับ
ชอบทุกอย่าง
แล้วท่าน ประธานสภา
เห็นชอบด้วยครับ
เห็นชอบด้วยเพราะฉะนั้น
นี่ท่านนายก
ท่านนายกเราจับอะไร
จับถุง
เพราะว่านายก จับไข่แล้วต้องใส่ถุง ร้านนี้ผู้ว่าเดียวโอเค ท่านผู้ชมอีฉันจะมากินก๋วยเตี๋ยวพอดีเพื่อนอีฉันอยู่ฝั่งนู้นเยอะก๋วยเตี๋ยวเถาหนึ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวสั่งให้เพื่อนเนี่ย ไปโตเดี๋ยวไปโต เดี๋ยวไปโต นี่ท่านผู้ชมนายกบุญชูพากินวันนี้ได้เห็นบรรยากาศเป็นไงผัดไทย
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวแล้วนี่ ภูมิกับเป็นไง
สุดยอด
สุดยอดนี่แล้วผู้ว่าเดียวเป็นไง
โอเค
ตายฮะไอ้ตาย ขายกี่ปีแล้ว
สวยจังอ่ะ
ขาย
ก็ประมาณ5 ปีได้แล้วค่ะ
ทำไมถึงคิดคอนเซ็ปต์นี้ลูก
ก็คือที่วังกดอ่ะ เขาอนุรักษ์ไงคือที่เนี้ยมีแม่ค้าเยอะก็คือจะให้คนจำเราได้ตอนนี้ไม่มีใครเรียกต่ายแล้วค่ะ
เขาเรียกอะไร
ปินโต
ก็ย่านเก่ามีของอร่อยทุกอย่างนะครับเรียนเชิญทุกท่านที่มาเที่ยวจังหวัดพิจิตรมาที่ย่านเก่าได้ตลอดครับมีอาหารอร่อยทุกอย่างเลยครับ
อย่าลืมนะย่านเก่าวังกดอร่อยทุกหยดมีทุกอย่างและที่นี่สำคัญก็คือตลาดเก่าที่เราเป็นร้อยปีเห็นที่นี่แล้วฉันจะมีความสุข
อร่อย
แน่นอนวันนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แห่งประเทศไทย แล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรจังหวัดพิจิตรมีความพร้อมมากไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มาเที่ยวแล้วมีความสุขมาเช็คอินมาทานอาหารอร่อยทุกอย่างที่นี่คือ ย่านเก่าวังกดเย้ สวนทรัพย์ทวียินดีต้อนรับเย้ อะไรนี้เราปลูกมากี่ปีแล้วคะ
อ๋อเข้า16 ปีค่ะ
16 ปีนี่ความหลังจากที่เตี่ยเสียไป
ค่ะ
เตี่ยชื่ออะไรนะ
ชื่อทวีค่ะก็เป็นที่มาของสวนเขาเป็นทรัพย์ของทวีชื่อสวนทรัพย์ทวีค่ะ
คิดถึงเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเราจึงปลูกแบบอินทรีย์
ซึ่งจังหวัดพิจิตรของเรา มีเกษตรกรปลูก มะยงชิดกับมะปรางเนี่ย นะครับก็ประมาณ 2,000 กว่าไร่
โอ้โหมหาศาลเลย
ครับ แล้วก็จุดเด่นของเราคือหวาน และกรอบและลูกใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับในช่วง วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ จังหวัดพิจิตรของเราจะมีการจัดมหกรรมของดีเมืองพิจิตร ประจำปี 65
แล้วก็มางานวันที่ 11 ถึง 13 ให้ได้
ต้องมา แล้วจะรู้ว่า มันเป็นของดีจริงๆ
การท่องเที่ยวมีหลายแบบก็ท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็เป็นอีกด้านหนึ่งคนมาชมสวนแล้ว ได้ชิมได้ ซื้อไปทานแล้วก็ปลอดสารพิษด้วย
ท่านผู้ว่าของเราไม่ว่าจะเป็นนายกประธานสภาในอำเภอต่างๆที่อยู่อำเภอสากเหล็กในจังหวัดพิจิตรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องนิดๆที่จะต้องเข้ามาแก้ไขพัฒนาต่อยอดแต่ที่สืบทอดก็คือการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว ผลไม้ที่หนึ่งเดียวที่เรามีความสุขก็คือมะยงชิดลูกไม่ใช่นิดๆลูกเท่าไข่ไก่และที่สำคัญมะม่วงของเราในซ้ายเป็นแสนๆตันเพราะฉะนั้นเราจะทำไงกันท่านผู้ว่าท่านบอกว่าอย่างอื่นไม่สำคัญประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน
มะยงชิดนี่ปลอดสารแน่นอนเพราะว่ากินโดยไม่ต้องล้างปลอดภัยแน่นอน
ดิน
พื้นล่างเนี่ยลงไปสักเม็ดนะครับจะเป็นพื้นลูกรัง แล้วก็กินแล้วกรอบ ถ้าจะไปกินที่อื่นนี่ไม่กรอบครับ
ท่านประธาน
เอาไว้ฝากผู้ใหญ่เลย
ไม่ใช่จะกินลูกรังหรือจะกิน
พื้นดินมันดี พื้นดินดีและมีที่เดียวครับ
ที่ สากเหล็ก
สากเหล็ก
แล้วเราเององค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเนี่ยเราพร้อมยินดีและก็สนับสนุนเพื่อปากท้องคนพิจิตรครับ
ตอนนี้เราก็มาท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรมนะครับอย่างเช่นวันนี้เรามาเที่ยวสวนมะยงชิด
กรอบอร่อยครับ
กรอบครับกรอบนอกหวานนุ่มหนุบในครับ
ได้มีการส่งเสริมกลุ่มเกษตร ผู้ปลูกมะปรางมะยงชิดเนี่ยมาโดยตลอดอยู่แล้วฮะ
เท่าไข่ไก่เลยครับแล้วปลอดภัยไหมปลอดภัยมากครับปลอดภัย
ประชากรทั้งหมดที่ได้รับความเดือดร้อนทางทำสวนทำไร่เนี่ยมีเรื่องอะไรที่ท่านสนับสนุนได้ท่านสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
อบจ.พิจิตรพร้อมนี่แหละค่ะที่จะส่งเสริมเข้าไปพัฒนาต่อยอดสิ่งที่สำคัญคือเราเข้ามาแล้วต้องพัฒนาค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 มีนาคมนะครับหน้าโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนะครับขอเชิญชวนชาวพิจิตรกลับมาเที่ยวที่บ้านนะครับเทศกาลของดีเมืองพิจิตรมะยงชิดจังหวัดพิจิตรครับ
เยี่ยม
ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนต้องมาก่อน